สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
มินตาสาวลาว
มากินข้าวคือเก่าครับส่วนกินข้าวคือเก่า
แม่น กินข้าวนึ่งปลา
อาหารมื้อนี้นึ่งปลา
นึ่งปลา ปลาสองตัว
ปลาสองตัว
ซื้อมาห้าสิบห้าบาท แล้วก็บักถั่ว ผักกาด
อ่าผักถั่วผักกาด
ดอกแค แจ่วมะกอก
แก้วมะกอกนะครับผม มาครับมา จวดๆกันเลยนะครับ กินเข้าไปคุยกันไปนำอืม
บักถั่ว บักถั่วของเราปลูกยังบ่ทันได้กินเทื่อ อั่น เพิ่นยังได้ขายตลอดล่ะ
<laughs> ของเพิ่นเพิ่นเกษตรกรตัวจริงเนอะของเรามือสมัครเล่น แต่ก็ปลูกพอได้พอได้พอได้เก็บกินอยู่ดอกยามยามนั้นเนาะกินน้อยกินหลายก็ช่างมันเนาะอืมดอกแค
มันมี อั่น แมงอิหยังบุบักหลายหลาย แมงมาตอม
แมงอ่ะมันจะมีวัชพืชก็คือมีหลายอย่างของอ่าศัตรูพืชน่ะอืมผักหอมผักชีเห็นบ่
ใส่ดับกลิ่นปลา
อืม
มื้อนี้ตื่นแต่เช้าอยู่เดะซักผ้า
ตื่นแต่เช้าได้เวียกหลายช่วงนี้บ่ใครใครได้ไลฟ์สดเด้อครับพี่น้องนะขออภัยหลายๆ
บ่ค่อยมีเวลา
อืม
มื้อใดมีเวลาก็จั่งค่อยไลฟ์
เออเมื่อใดที่อากาศบรรยากาศที่ว่าปลอดโปร่งเนาะบรรยากาศปลอดโปร่งมีเวลาเราค่อยว่ากันอันนี้ผักชีเราบ่
แม่น
อื้อฮือ
เริ่มบ่ได้ซื้อแล้วผักหอม
<laughs>
แม่ค้าบ่ได้เงินมินตาแล้ว
เรื่องผักหอมบัวผักหอมป้อมผักหอมเกือบทุกอย่างเนาะ
แม่น แม่ค้าบ่ได้เงินมินตาแล้ว
ช่วงหน้าฝนมันมันตายน้ำเบิดเนาะ
แม่น
เขาก็ปลูกอยู่มันหั้งบ่ยัง
ผักชีผักหอมเริ่มเก็บได้กินแล้ว
ที่ที่ที่ลาว ที่ลาวที่ไทย
อืม
หอมบัวหอมอ่าหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ปลูกเริ่มเริ่มจะปลูกแล้ว มินตาก็จะเริ่มปลูกอ่า ผัก ผักปลูกน้ำ ก็จะลองทดอันนี้คือว่าทดลอง
ทดสอบ ทดลอง
บ่ปลูกหลายดอกปลูกพอได้กินเนาะ
อืม
ก็เบิ่งก่อนว่าถ้า ถ้ามันได้ผลอีหลีก็ อยากเฮ็ดหลายก็ค่อยเฮ็ด ถ้าเฮ็ดหลายได้ขายเดะ
ข้อยขายบ่หมานเดะผักน่ะค่ะ
<laughs>
ข้อยเคยขายอะ
ซุมขายผักเพิ่นจะปลูกตลอดตั่ว
แม่น
ซุมนี้ได้เก็บซุมซุมปลูกก็ปลูก
แม่น ปลูกตลอด
ซุมเก็บแล้วก็ ปราบ เตรียมดินปลูกใหม่ไปเรื่อยเรื่อยหมุนเวียนเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้ดินเขาเจ้าว่างเดะ
แม่น เขาอาชีพปลูกผักขายเขาก็ต้องแนวนั้นแหล้ว
เพื่ออาชีพ เขาเจ้าต้องมีเวลาเนาะ มืออาชีพรู้จักใจ รู้จักใจผักพร้อม
ตอนนั้นข้อยปลูกผักอันนั้นผักดีดขายนะ
บ่
อืม
ปกติก็ได้ปลูกขายติ
อืม อืมเขามักคือหยัง มันแซ่บ
ปลูกง่ายอยู่ดอกผักดีด
ง่ายยามนี้
แมงก็ แมงก็บ่กิน
ยามนี้แหละเขาปลูกน่ะยามร้อนจั่งปลูกได้กิน เออยามหนาวจั่งปลูกได้กินเว้าผิด
<laughs> แมงก็บ่กินมัน อยู่นี่มีแต่ถางถิ้ม
ถ้า อั่น ยามร้อนน่ะปลูกบ่ได้กิน มดจับ มดจับใบก็งอกูด บ่ได้กินยามร้อนน่ะ เราต้อง มันต้องมีเป็นยามเป็นยามเนาะ
หน้าหนาวเป็นหน้าปลูกผัก
แม่น ปลูกหมากแตงหยังก็ได้ เสียดายเนาะอยู่นาบ่มีบ่มีไผปลูก น้องชายกับน้องไผอยู่ เราก็บ่บ่ปลูกหยัง คันเป็นข้อยข้อยอยู่หั้นข้อยปลูกผักแหละ
จะได้ดินดีๆเนาะ
อืม
อันนี้ขนาดของเราบ่แม่นดินปลูกเดะเนาะเดี๋ยวนี้
แม่น
มันเป็นหิมีแต่หิน
ปลูกหยังก็บ่งาม อืม มันเป็นดินหมากหิน
อา อาศัยปลูกใส่กระถางเอา
โอ้ย อยู่บ้านหั้นคันมีปุ๋ยใส่อีกแล้วก็น้ำเพียงพอ โอ้ย งาม
น้ำมันดีอยู่แล้วเนาะเป็นมันเป็นน้ำสระ
อืม งาม
สูบน้ำขึ้นไปใส่โอ้ยคักเลยเพิ่นมาเก็บผัก
อืม
มีแต่ของเราบ่มีผู้มาเก็บ
อืม
เพราะว่าเราปลูกน้อยพอได้กินกินสองคนมันปลูกหลายๆมันก็กินบ่ไหวเนาะ
แม่น บ่ไหว
ได้กินผักจ้ำแจ่วนะครับผมโอ้มีแรงดอกแคดอกแคก็โดนๆหนึ่งกินเทื่อหนึ่งคันบ่คันบ่นึ่งกินมันก็เป็นมากแก่
เออ
หล่นถิ้ม
ข้อยเก็บไปให้หอยกิน
อืมมันกินบ่
กิน ข้อยบอกเจ้าบ่ได้กินแล้วข้อยเก็บไปให้หอยกิน
แบ่งมันกิน
หอยบ่มีหยังกินแหม
มันใหญ่อยู่แม่นบ่
มันก็ใหญ่อยู่ถ้าเรา อั่น มีหยังให้มันกิน
เดี๋ยวเราก็ได้กินหอยนำ
อืม
ดอกแคหวานเนี่ย
อ่า เราบ่มัก บ่ชอบกิน
บ่ได้นึ่งกบเดือนกว่าแล้วดึงนึ่งกบใส่ผักแบบนี้ก็แซ่บตำแจ่วแบบนี้ล่ะ
แจ่วมะกอกอะ
อืม
แซ่บบ่
ครับมีแรงที่ได้กินอาหารบ้านบ้าน
ลางเทื่อบ่มีหยังก็ตำแจ่วแบบนี้ จ้ำแจ่วกุยกุยก็อิ่มเดะ
อืม ตำแจ่วกับผักเนี่ย
อืม
สุดยอดเลย
อืม
เห็นบ่เพิ่นว่าแม่ อั่น อ่า สูกินข้าวกับหยังกินข้าวกับแจ่วว่าซั้นตำแจ่ว
อืม อืม
ตำแจ่วเขาเรียกว่ามีผักแซ่บเลยล่ะ
แจ่วมะกอก จี่ จี่มะกอกกับอัน บักเผ็ด หอมแดง กระเทียม ตำใส่
ใส่เครื่องหลายๆมันหอม
แม่น ข้อยใส่กะปิพร้อมเดะนี่
แซ่บอืมผักมันมักอันใบบักแค ว่าแต่ตัดถิ้มมันก็ได้กินมันอยู่
อืม
งามเนาะงามกว่าของเพิ่นเดะ
อืม ทำแจ่วมะกอก อัน ใส่กุ้งก็แซ่บ
โอ้ยแจ่วกุ้งนี่แซ่บตั่ว
อืม เพราะว่าอยู่ตลาดนี่บ่มีกุ้ง
มันเป็นยามมันคือกัน
ถ้าเราไป อั่น ตลาดเทศบาลมี
ตลาดเทศบาลมีเจ้าหนึ่งเนาะเอากุ้งมาขายตลอด
อืม แม่น เอามาขายตลอด
มื้อมื้อหนึ่งข้อยไปเล่นอยู่หนองสิมเห็นผัวเมียคู่หนึ่งลงสอนเอาด่างรองรองอยู่ในหนองสิมเพิ่นได้กุ้ง
บ่ อยู่ เจ้าไปตอนใด
ตั้งแต่ตอนมื้อที่เจ้าเมือบ้านน่ะ
บ่
ข้อยไปเบิ่งเพิ่นลงร่องลางอันเจ้าเขาเจ้าก็เอาไปใส่เอา <coughs> เอาที่ดักกุ้งไปดักอืมกินข้าวแซ่บครับ
อืม
กินข้าวปั๊บก็จะได้ลุยงานมื้อนี้ต้องสำเร็จห้าเพลง
หาเพลงบ่
แม่แม่ครูเพิ่นจะเข้ามาเพิ่นติดต่อมาแล้ว
บ่
ช่วงบ่าย
อืม
เข้าใกล้ใหม่สองเพลง
อืม
มิกเข้าใกล้ใหม่สองเพลงมิกเสียงสามเพลง
เอาเลย
เป็นห้าเพลงให้แล้วมื้อนี้
กำลังใจให้ <laughs>
บ่ค่อยได้คุยกันนะครับพี่น้องก็คือคือจั่งซี้ล่ะเป็นหยังจั่งค่อยบ่ได้ไลฟ์สดก็ถ้าไลฟ์สดแล้วมันมันต่อมันต่ออารมณ์เฮ็ดเพลงยากเนาะ
นั่นแหละ มัน มัน อีกอย่างหนึ่งก็เสียเวลา
ครับ
เรา
ขออนุญาตปาดคำหลายๆนะครับก็คือจั่งบ่เฮ็ดต่อเนื่องว่าซั้นครับ
อืม
อ่ามีงานเข้ามาเฮ็ดงานแหน่เนาะครับ
แม่น อ่า ช่อง YouTube น่ะเรา
เอาก็ถือว่าเป็นเอา
เอาเวลาว่าง
ครับ
เวลาสะดวก เราบ่มีเวลาเราก็บ่อันนั้นน่ะ
เพิ่นว่าเอ้าเฮ็ด YouTube คือบ่ตั้งใจเฮ็ดแท้ก็
อืม
ก็ตั้งใจอยู่นะครับก็คือเฮ็ดบ่เซา
มันบ่จะ มัน มันบ่ไปว่าซั้น
แต่ว่าก็คือ
ลางคนก็ว่าจั่งซี้ <chuckles>
ไปบ่ไปก็เฮ็ดก็ถ่ายส่ำนี้ล่ะเนาะ
แม่น เราบ่แม่นเราบ่แม่นเฮ็ดงานหน้าเดียวเดะ
พอได้เป็นซีรีส์ชีวิต คันแม่นตั้งใจว่าเฮ็ดยูทูบเบอร์อีหลีก็
เราก็ไปโละถ่ายพู้นแหล้ว
อยากพาไปหาถ่ายนั่นหม้องหั้นหม้องนี้
อืม
กินเล่นเที่ยวแต่ละหม้องแต่ละหม้องเนาะครับ
แม่น ก็อยากไปเที่ยวอยู่ไชสมบูรณ์ <chuckles> ไปหากินข้าวป่า
เดี๋ยวหาเวลาไปอยู่แล้วนะครับ มันต้องมีเวลา
แม่น
ให้กำไรเจ้าของเนาะ
แม่น ถ้ามื้อจองบัตรวันที่สิบ สิบแปด สิบเก้า เราบ่มีหยัง เราก็
ถ้าถ้าถ้าเคลียร์งานได้ลงตัวนะ
ไป แม่น
อืม อืมเอาเท่านี้
อิ่มบ่เป็นเด้ข้อย แจ่วมะกอกแซ่บหลาย
กินข้าวแซ่บปานยัดลงสางเนาะปานปานจิ้มลงสาง
อื้อ นี่แหละเอาไว้ส่ำนี้แหละ
เนาะ โอ้ยแค่นี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ
แม่น
อ๋อ
คลิปนี้ไปแล้ว
มื้อนี้กับผมกับอ่ามีนตาคงจะลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ
สบายดี